ผมนะครับเนาะก็เลยมาปลูกไม้เนาะบ่ว่าจะเป็นสักนะครับยางนากับพยุงนะครับเนาะเพื่อที่ต้องการไม้ยางนาเออนะครับเพื่อที่จะต้องการนะครับเนาะไม้สักกับไม้พยุงเนาะที่มีคนปลูกมาแล้วบ่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยมบุตรจันทาที่เฮ็ดมานะครับเนาะเพิ่นตัดไม้อ่าพยุงมาเฮ็ดเสาเฮียนต้นละ สามแสน มีคนไปให้แล้วก็นะครับเนาะของดอกเตอร์สมัยนะครับเนาะอ่าเพิ่นนะครับเนาะปลูกไม้สักด้วยเงานะครับเนาะเงาละบ่กี่บาทดอกบาทสองบาทนะครับเนาะผ่านไปแค่สามสิบปีแล้วก็มีมูลค่าของเงาซักเนาะครับเนาะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น แปรรูปก็เท่าโต หกหมื่น หรือ แปดหมื่น เนาะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้น ก็เลยเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ผมต้องนะครับมาปลูกไม้นะครับติดหัวติดสวนไว้นะครับเนาะผมปลูกเริ่มแรกกะ ไร่หนึ่งนะครับเนาะบ่พอไร่ดอกเศษๆนะครับเนาะอ่ามีพื้นที่นะครับเนาะเฮ็ดคอกหนูแล้วปลูกไม้ทิ้งไว้นิดๆน้อยๆนะครับเนาะร้อยกว่าต้นนะครับเหลือกะอ่าร้อยกว่าต้นนี่ละนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะบัดนี้ผมก็ปลูกอีกนะครับเนาะสองไร่นะครับเนาะฝั่งนั้นเนาะอ่าปลูกอีกสองไร่เนาะแล้วก็ขยับมาอีกสองไร่อ่าจะเป็นหาไร่แล้วนะครับเนาะรวมไปรวมมาจะเป็นหาไร่ในแล้วในพื้นที่หาไร่เนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ปีค่อยๆเฮ็ดนะครับเนาะน้ำซึมบ่ทรายเนาะพ่อแม่อาจจะบ่ทันได้เห็นนำแต่ว่าเฮาเป็นเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เนาะครับเนาะก็ปลูกไม้ติดหัวติดสวนไว้ปลูกให้เป็นมรดกเนาะครับเนาะ ต่อไปอายุสี่สิบห้าสิบปีตอนนี้เฮารับจ้างกินบ่ว่าจะเป็นอ่าเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับเนาะหรือเฮ็ดหัวนะครับเนาะทำนานะครับเนาะปลูกอ้อยปลูกมันนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าเฮาก็เฮ็ดกินไปเฮาก็รับจ้างกินไปเป็นละหมอกละหมอเฮาก็ว่ากันไป ผ่านไปหลังจากนี้ยี่สิบสามสิบปีเฮาอาจจะมีสินทรัพย์นะครับเนาะมีต้นไม้ในพื้นที่ของเฮานะครับต้นละหลักหมื่นต้นละหลักแสนนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นไม้พยุงนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นไม้ตะเคียนยางนาเอียงก็ว่ากันไปปลูกให้เป็นทรัพย์สินเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาปลูกเฮาจะได้ใช้บ่แต่ถ้าบ่ปลูกมันก็บ่มีแนวคิดต่อนะครับเนาะแต่ตอนเนี้ยวันละห้าร้อยวันละพันเฮาไปหารับจ้างกินนะครับเนาะได้เดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็ว่าไปแล้วแต่คนจะได้ ก็บ่พอใช้บ่พอกินนะครับเนาะเมื่อเฮาอายุห้าสิบหกสิบมาแล้วเฮาบ่มีแนวคิดต่อบ่มีไม้ป่าเฮาอยากจะกลับมาเฮ็ดเกษตรเบื่ออยากบ่อยากเฮ็ดแล้วรับจ้างบ่อยากเฮ็ดแล้วพนักงานทั่วไปเฮาสิคิดต่ออีหยังเนาะครับเนาะถ้าเฮาบ่ปลูก